อ่ะคือเมื่อวานก็เพิ่งโพสต์ไปว่าปิดรับไว้แค่ยี่สิบเจ็ดคัน และคันที่ยี่สิบแปดก็กำลังมา <laughs> คันที่ยี่สิบแปดก็กำลังลงมาครับ อันนี้เป็นเจ็ดสิบเอามาขยายปาก อ่า ถ้าเป็นงานขยายปากเอามาทำที่อู่อ่าโอเคครับผมทำให้ได้อยู่แต่ถ้าจะให้ไปทำนอกสถานที่ หรือให้วิ่งไปเอาอันนี้ผมกลัวไม่ทันนะ แต่ถ้าเอาเข้ามาที่อู่ก็โอเค พอได้อยู่ครับ ตอนนี้งานขยายปากก็หมดแล้ว เหลือแต่ประกอบ ประกอบก็ถ้าไอเวนนี่ไม่ติดหีก็น่าจะเสร็จอยู่ครับ <laughs> ไป เลิกบอ เลิกบอ ขึ้นนี่คนไหนครับ เราตัวเองเราตัวเองก็เพิ่งลงตู้แอร์เสร็จเมื่อวาน เมื่อคืนตีสอง ยังไม่ได้เดินระบบแอร์ยังไม่ได้เก็บรายละเอียด อ่ะคันนี้ก็เข้ามาใหม่อีก เดี๋ยวเย็นนี้ก็ไปเอาเข้ามาอีกลำหนึ่ง ก็อาจะพยายามให้มันจบภายในสามสิบคันปีนี้ รอดูจะทำได้ไหม อ่าก็